สบายดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน เมียนจะพาทุกคนเนาะ ขี่รถเอ่อเปิดประทุนอย่างโกเก๋ สิขี่ไปบ้านน้อยปังทุกคนที่ขี่ไปถามเบิ่งราคาหินราคาทรายเขาจะว่าราคาเท่าไหร่นะ บ่ได้ขี่รถไถมาดนแล้วได้เว่าแล้วก็ได้เนาะเสร็จแล้วก็มีแต่ขี่รถจักร <laughs> กับย่าง
แล้ว
บ่าวมง <laughs> คิดคิดจะขี่รถไถนะมื้อนี้
แต่ว่า
ผู้ใด
ยัง รถเขา เอาลูกเราหลับไม่ได้
ล็อกเคลื่อนล็อกซ่านแล้วพุ่นนะ
เก็บละ
สบายดีพี่น้อง
เก็บลาดแล้วจ้ะ
เก็บละพี่น้องเอ้ยมีธุระสิไปเก็บ
<laughs>
เอาละออกมายังลูก ป้ายังอยู่หันแหละ
เขาจะต้องถึงนี้มั้ง ไฮโซอยู่ทางนั้นน่ะ
เห็นแล้วนะไหมเห็นแล้วอันนี้เออแบบนี้
ว่ามีสารหนังอย่างดี สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้จะได้ขี่รถไถละจ้ามื้อนี้
อ้าว
<laughs> จะสิบอกยังต่อ ก็จะว่าไฮโซนะมื้อนี้ไฮโซสิพาท่านผู้ชมเนาะไปชมแถวถนนหนทางเนาะทุกคนไปอีกหมู่บ้านต่างๆเนาะบ่ได้นั่งด้นแหละ
ก็ให้โซ่สมสื่อพี่น้อง
ไฮโซอีหลีไฮโซเงินบ่มีเนาะทุกคนเนาะ
ก็ให้โซ่สมสื่อ
ไฮแล้วก็โซ
โซ่กะโซ่แงนโซ่ไปโซ่มา หัวขักหัวคอนแล้วเนาะไฮโซ่
ไฮโซสิพากินขี้ฝุ่นพร้อมวันนี้นะ
อืม อ้าวทำไมเราไม่มีแมส ทำไมเอาขี้ฝุ่นทำไมไม่มีแมส เออเฮาคือบ่ถือแมสวะ
สัมผัสเจ้าโอ้
เด้
ไฮโซอีหลี เส้นทางบ้านนาโมงเด้อจ้ะทุกคน อันนี้เส้นทางต่อบ้านเนาะไปบ้านเนาะไฮปัง ไปบ้านไปเมืองสองคอนมันซะทุกคนข้ามห้วยไปแล้วแล้วก็วิทย์บ้านนาโมงน้อยแล้วก็เป็นเมืองสองคอนเลย โอ้ยไม่ใหญ่แล้วก็สัมผัสเราคุยกับผู้บ่าวเด้ เออไอโฟนสิบห้า ว่าสันหัวคอนเนาะหลดหลดหลด น้ำหนักแปดตันโอ้ยหัวสั่นหัวคอนไปนำกันเด้อพี่น้อง หัวบันนโมง มันมีรถมาทางหลัง
มันสิฮ้อนมันสิฮ้อนยามปลูก
หรือแต่ก็
ก็เบาฟัน
อันนี้ก็เป็นบ้านอ้อยนาโมงเด้อทุกคนยังบ่ทันละฮอดเมืองสองคอนนะยังอยู่ในเมืองไซภูทองอยู่ตอนนี้ อันนี้ก็นาโมงน้อยขึ้นขึ้นบ้านนาโมงใหญ่ที่เก่าเนาะทุกคน
เสาอะไรจัก
อันนี้ก็เฮือนพ่อบ้านพ่อบ้านปันพ่อบ้านก็อันเดียวกับบ้านนาโมงคือเก่า
อันนี้ไปเก็บมันกัน
โอ้ขายยังนี่นะ อ๋อบ่ได้ขายยังซื่อๆ เข้าสู่เขตเมืองสองคอนเลยเด้อจ้าพี่น้อง
ดอกติ้วอยากกินได้อยากสุกได้เนาะ แซ่บ
เพื่อนแล้วนี่งามอยู่หักแต่ยังบอกยังบ่ปานใดยังบ่ถึกยังบ่ถึกสักอันนั้นปานใด เดี๋ยวเมียจะให้เบิ่งเพื่อนหลังหนึ่งพี่น้องราคาเอ้ยราคาว่าซะ งามงามราคาก็บ่แพงเพราะยังบ่ทันละฮอดล้านเด้อทุกคนนะเฮือนทางหน้านะทุกคน นี่ทุกคนเฮือนยังบ่ทันละฮอดล้านทุกคนสร้างบ่ทันละฮอดล้านบาทซ้ำนี่ หลังบักงามๆหนึ่ง
อยากมีเงินเด้สิสาง
งามเด้อเฮือนหลังนี้นะ
อยากมีเงินเด้สิสาง
เบิดประมาณเบิดประมาณ เจ็ดแปดแสนแล้วทุกคนประมาณนี้แหละ เจ็ดแปดแสนบาทมีดินเขาเจ้าของเอง
เดี๋ยวนี้ต้องให้ว่ามึงหาเงินเก่งๆได้ โอ้ยเขาคือเจ็บละไป เจ็บอันนี้
ม่วนบ่ยาย ยายว่ายายม่วนนั่งรถไปนั่นน่ะม่วนคิดไปใส่คิดใส่บุญตะกี้เนาะ
เออยา
ไปบุญตะกี้เป็นแนวนี้แหละ
รับไปหาหลอกเก็บตกได้แต่กู
เออ
ตกเออ
เขาสมัยแต่ซุมเฮานั่นเกิดมากอะมีแต่ย่างกับย่างเนาะบ่ได้ขี่รถเดี๋ยวนี้ได้ขี่รถไทยรู้สุดอะเด้
โอ้ย ไปบุญมาน้อยฟังนี่ย่างแล้ว
ย่างไปหาขายของ
ขาไปนี่หาวดองดองขามาเอานอนยังยาง
ไปขายเครื่องก็อีแม่หาขายของ
เออหาบขนม
เออ
ตั้งบ้านก็หาบขนมและสถาน
เดี๋ยวเกิดทันเด้อทุกคน
ยาง
<laughs> แต่ไม่ตะกี้บ่ได้ขี่รถได้มีแต่ย่างกับย่าง
เราก็ว่า เรา นี่ก็เล่นดอกยังไง อันนี้ ผักติ๋วแดงมาบัด
ดอกผักติ้ว
ผักติ๋วกินครับ สมัยตะกี้ไปใส่กับมวยไปไป
กำลังสิเข้าบ้านเอาให้ปังเด้อทุกคน อันนี้เส้นทางเก่า
เออตัวห้างแดงใหญ่ ตัวห้าง
ขัวบ้านนาให้ปัง
แต่
เห็นอ๋อ
ว่าละบาทมันนี่
ตะกี้นะรัดหัน กี้นะพวก
นี่ทางเก่า นอนแบบนี้ก็อยู่ติดอยู่กับบักใหญ่
ผีหลอกตลอด ใช่ โดนผีหลอกแค่นี้ ถ้ามีแพนกล่องไปแบบมือสั่นก็ขอประโทษขอประโทษไปจ้ะขอประทานอภัยด้วยทุกคน ขอประทานอภัยทุกมือเนาะเพราะบางเถื่อก็จับกล่องไว้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ผูกข้างมันแดงแท้ ไอ้พวกพ่อ เนาะนะ อ่าโอ้
เด้ทางหมดแดงนี่นี่นี่เป็นตะตึงแค่นี้ น้อยๆนี่
ไม่มีแล้วคันไป แต่ทีนี้แมงแข้งเนาะ
ได้ไปแล้วก็ท่วงหันท่วงนี่ทุกคน
ซ้อมว่าบ้านนอกอะไรเนาะเฮานี่
วันนี้พาส้มวันนี้พาส้มบรรยากาศแถวบ้านนอกเด้อทุกคนเด้อ
เอ๊ะยังกะทั่วก็กันกันไป
ก็จะนั่งซุ่มกัน
ไม่เฮ็ดม่วงกับทั่วเด้
อ้าหมักม่วง อ้าหมักม่วงพี่น้อง เขาจะบ้านเขาจะขึ้นหมักม่วงเป็นเหรอวะ
เนาะบ้านเฮาคือบ่เป็น
แม่บ้านเฮายังบ่เป็นอยู่
บ้านเฮาบ้าน
บ้านหน้ากับเป็นหมอก
บ่เป็นเลย
อันนี้บ้านนาให้ปังเมืองสองคอนเด้อพี่น้องเด้อ
อันยังเป็นเป็นย่อยนี่มา
บ้าน
โอ้เฮือนหลังนี้งามอยู่ค่ะคือจ้อนะบ้านจ้อเนาะ งามทางหน้าบ้านจ้อ มีการถ่วงเฮือนเขาเจ้าอีกได้
พี่น้องบ้านบ้านเพื่อนแม่ย่าเขาแคทพี่น้องเอ้ย เป็นเพื่อนแม่ย่าสาวแคท
ยืดใช้ก่อนดินหินดินทราย
ตลาดตลาด เนาะพระเจ้าลงตลาด
อ๋อ มาหอดบอล
ไม้ของเรา
หินดินทรายเลยทุกคน
เออเขาเป็นปีใหม่เนาะ
ทางนั้นไปบ้านนาหว่าบ้านนาพองเด้อ ลงดองบัวถา
อ่าบัดนี้เอาหิน
คอยรถไถขึ้นแมคโคร
โอ้นะ
เอาแกเอาแมคโครแล้วนี่
จะคือสิเก่งแท้
ไปแก่แมคโครเมื่อเฮือน
เอามาลากเอาแมคโคร แล้วตัว
ผู้ได้เป็นคนชอบอันนี้
อุ้ยท้องฟ้าคืองามทำไมนี่ทุกคน ท้องฟ้างามงาม เอาให้เบิ่งบรรยากาศเต็มที่เลยพี่น้องบัดนี้เสียงก็บ่มีแล้ว
ถึงแล้ว จุดหมายปลายทาง
บ่มีเสียงรบกวนแล้ว
อืม โอ้โหเพื่อสิได้ใส่ขาจ่อง
เออขาจองขาจัง
อืม
นี่แหละการสิกลายเป็นคนโซแล้วอีก
มันบ่เห็นให้อยู่แล้ว
<laughs> ไพ่ไพ่กำลังมาดิตอนนี้กำลังโซดิ
เออมัน ให้บ่มีแล้ววะ
อืม บ่มีไฮโซมีแต่คนอันจักปิดบ่ เอาเท่าสี่
ตัวสี่ปิด ปิดเท่าไหร่คะปะเตียง
ปิดละสิบห้า
ปิดละสิบห้าพัน
สิบห้าบาท
อ๋อปิดละสิบห้าบาท ทุกคน หินหินกับปิดละสิบห้าบาท
ก็สิเอาร้ายใช่บ่แม่
แต่ก็หินไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานน่ะนะทุกคน
ก็สิเอาร้ายแท้
โอ้ยยันบ่พ่อเขาเจ้าเนาะ
ทรายได้ปะเตียงทรายนะเท่าไหร่
ปิดละสิบบาท
อ๋อทรายปิดละสิบบาท กองทรายทุกคน ขายหินขายทรายเนาะอันนี้เป็นธุรกิจเมียวเองเนาะทุกคนเนาะ เมียวฝากไว้นะฝากไว้ในอนาคตเป็นธุรกิจของเจ้าของ
สิตักเอาเองบ่
เอาโลดถ้าเป็นเจ้าของ เอาเลย
สิสิตักเอาใส่รถ โอ้
สิเอาขึ้นสิแก้เมื่อสิเอา
รถ เออ
อันขึ้นหัวลาก
เออ ถือว่าเป็นธุรกิจเจ้าของเองดิมาหอดหม่องแล้ว
เอาสากออกก่อนไว้ห้อง
ทรายยังอันนั้นนะ ทรายขาวบ่
หินบดติ
อ๋อ
หินบดเพิ่นเฮ็ดบล็อก
อิฐบล็อกนะราคาเท่าใดก็เบา บ่แม่นอิฐอิฐบล็อกบล็อก
บล็อกบล็อกก้อนละหกบาท
ก้อนละหกบาท
อืม
ก้อนละหกบาท
โอ้มาบายเบิ่งคือมือเพิ่นแข็งแต่
บาย บายเบิ่งคือหูอัน
บีบเบิ่งอีกได้อพี่น้องเอ้ย
บายเบิ่งคือหูความนี่ได้เนาะ
ที่แท้มันสิอ่อนจักเทื่อมาบีบ
<laughs> บีบบีบ
บีบบล็อก
อันสัมผัสเบิ่งหั้นนะเนาะสัมผัสเบิ่งว่ามันสิอันมันสิหนาหรือมันสิบางว่า
ต้องจะบีบ
นะแต่มันยัง ม่วงนะ
อื
ม่วงโซ่
อ สะออนมักม่วงเนาะพี่น้อง
ม่วงโซ่ได้
ต่อยมันกินไปอย่างนี้ อันนี้โรงงานผลิตอิฐบล็อกเขาเจ้า
แล้วเขาจะเอาจังไดเนาะเฮ้ย
อ๋ออันนี้เขาเจ้าผสมเขาเจ้าอัน
มันกลุบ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 ไปเลย
แนวอัน
บ่ได้เฮ็ดได้ได้เลยจังเอาลงได้
จาก
ไอ้ยาแม่
เขาเจ้าก็ปล่อยอันนี้บ่
ปล่อย
ปล่อยแล้วไม่ทราย
หมุนอันนี้บ่หมุนอันนี้
อ๋อหินนั่นหินขาวเขาเจ้าเนี่ยเขาเจ้ามาผสมมานี่เนาะ
อืม ฟังเขาเจ้าปล่อย
เฉพาะเขาเจ้าบ่ได้ขายเพราะเขาเจ้ามาเฮ็ดอันนี้เด้นี่เทบดออกมาจากนี่แล้วก็มาเป็นก้อนอยู่นี่เลย
อันนี้นะ อันนี้นั่นเอามาเทใส่นี่แล้วก็ไล่ลงนี้
อืม
จุบๆลงไปนี้เนาะ
ปกติตะกี้นะยังว่า
เกือบได้ไหนกระเทลงนี่แล้วแหละ บ่ จังบัดเช้าออกจังเอาขึ้นมาพี่
อืม <laughs> คนในเมืองก็เป็นนั่นนี่แหละบ่ได้ฮู้หยัง
บ่ บุญยากว่าไป
<laughs> เฮาก็คือกันเฮาก็บ่ได้ฮู้จัก
อันนี้มูลอันนี้
อ๋อและอันแผ่นอันนี้ก็คือแผ่นเขาเจ้าอันเอานั่นแล้วก็ตักไปตากเลยเนาะ
เอาขึ้นไปหันเลยเอามาใส่นี่บ่ เอามาเหยียบตัวนี้ลงให้มันโน้นบ่
แล้วเอาแผ่นนี้ไปตากเนาะ
อืม
แล้วไปตากเอา
ห้องบ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็ว่าไปซื่อๆแหละเป็นหยังจะแม่นบ่แม่น
โอ้เบียร์ เบียร์ลาวเนี่ยมีทุกหม่องเนาะทุกคนเห็นอยู่ทุกมุม
อืม
สิพาอย่างไปเบิ่งเฮือนหมู่เด้อทุกคน หมู่สมัยตั้งพูนตั้งสมัยเป็นสาว ข้าวตั้งแต่ ยังเป็นสาวขึ้นใหม่ อยากกินเลยอยากกินบักม่วงมาขอบักม่วงนำ เออจักน้อยเอจะมาจักน้อยเอจะมาต่อยเอาเด้อ <laughs> จักน้อยเอจะมาต่อยเอา
ได้ไซส์ตัวใด
รอทางนี้เห็นใหญ่ เอาโต๊ะทางหน้าแล้วเห็น
อืมว่าเห็นมัน
แม่น
อ่ะตามใหม่
เอา อ้าย สบายดีเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สบายดี
สบายดีนะลูก
เฮ้ยสบายดีป้าลุงด้วยลูก
สบายดีป้าลุงนะลูก
อ้ายลูกชาย
สบายดีคือบ่คำสบายดีไม่เฒ่าหันได้สบายดีจ้ะ
จำได้อยู่บ้านนี้มากินข้าวปุ้นเฮือนโตนะวะจำได้อยู่นี่
จำได้จำได้
<laughs>
สบายดี
โอ
น่าส้บายดี
สบายดีแล้วเห็นไหม
แล้วลงกรุงเทพแล้วมาใหม่บ่เดี๋ยวนี้
ไฟเอ็มบ่ได้ลงกรุงเทพเด้อเฮ้ย
บ่ได้ลงบ่แล้วไปอยู่ไสจ้ะ
อืม เอ็งอยู่บ้าน
อันนี้จะนะห้องซีบ่
คือบ่ปรากฏเห็นอืมห้องสี
เอ็งบ่ค่อยมาพี่เฮ้ย
แม่
เอ็งมาเองกะไกล
ถ้าอยากเบิ้งได้แม่
อืม
เบิ่งอีหยัง
อยากเบิ่งยังลูก
เบิ้งข้างหน้ามันน่ะ
อยากเบิ่งข้างหน้าบ่ลูก
ไปอยู่ใช้มาจะขึ้นมาขาวแท้จ้ะ
โอ้โหเอ็งก็อยู่บ้านเลยเอ็งก็ไปหาถ่ายคลิปเพิ่นจังซี่ละเฮ้ย
เออ
ถ้าบ่อยากเห็นทางหน้า
เพิ่นมีธุรกิจ
โอ้ยอยากเห็นทางหน้าบ่ลูกจังนั้นข่อยสิให้เจ้าเบิ่งลูก
เพิ่นมีธุรกิจดีของเพิ่น
อันนี้เฮือนฟ้าสตุน
เงินชุกข่อยนี่แล้ว
เออหลังเก่า
เออหลังเก่า
เออบ่ได้มา
โอ้ยอยากเห็นบ่ลูกเด้นี่เจ้าของ
สบายดีป้าลุง
สบายดีนะลูก
สบายดีเด้อลูกสบาย
ด้วยค่ะ
สบายดีนะลูก
ดีงามๆเด้อลูก
สบายดีป้าลุงฉันเห็นเจ้าของแล้วกัน
สบายดีงามๆนะลูกล่ะ
สบายดี
เออยกมือหน่อยกว่า
ยกมือน้ำลูกยกมือน้ำเออเราชมเราอยากเห็นเจ้าของอีหลีเราอยากเห็นเจ้าของพี่น้อง
นั่นเด้
อืม
<laughs> หมู่ตั้งแต่พุ่นเด้อเฮ้ยเนาะ
อืม
สบาย
สมเฮานะ
แต่ข้าเป็นผู้สาว
ข้าเป็นผู้สาวพุ่นน่ะ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ยังเป็นผู้สาวอยู่เลย
ยังงามอยู่นะ จะว่าเห็นงามมาอ้าวเพิ่นนี่ว่ามาจากกรุงเทพบ่วะ
เอ็งอยู่บ้านเด้อเฮ้ย
คือขาวขึ้นเออ
อยู่บ้านตลอดบ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปตั้งแต่ เกิดมาเท่าใดปีแล้วนะ
อืม
เห็นเห็นเพิ่นอยู่ไปอยู่น้ำไม่ใหญ่เป็นได้จะไม่ใหญ่นะ
บ่ได้ไป
สบายด
กะซำเก่าเล่าเฮ้ย
ีสบายดี สบายดี
อืม
<laughs> สวัสดี
เพิ่นเพิ่นตื่นเต้นเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นน่ะสบายดีสบายดี
ตื่นเต้น สวัสดีหล่อเด้อเท่านี้นะ
รอ
หล่อได้
แล้วมาหาเลาะถ่ายอันคลิปถ่ายนี้
แม่นเฮ้ยไป
เงินไผนี่
มา
เรื่อยๆเฮ้ย
เงินเฮาบ่
มาเรียกแน่มามาเบิ่งมาซื้อเอาหินนำเพิ่นมาใส่
แม่นเพื่อนโต้น่ะ
เออ
เขาเจ้ายืมหินเขาเจ้า เทเฮือนแล้วมันบ่พอ
อืม
บ่พอแล้วยืมหินเขาเจ้าบัดนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดเฮือนเขาเจ้าแล้วมาซื้อให้
แม่นี่ซื้อหินไปแทนเขาเจ้า
อืม
ขอเป็นหนี
เป็นหนี้เขาเจ้าเด้ อัน ย่ำย่ำเจ้าของเห็ดแล้วมันบ่พอแล้วเล่นไปยืมเพิ่น
จบกันแล้วลูก
อืม
แต่ว่าหกรถเข็นนี่มันสิมีจักปิดว่ะ
อืม
หกรถเข็นบอก
ถ้าเห็นแล้ว
หกรถเข็น
เอาเห็นแล้วเมื่อเช้าเพิ่นน่ะ
หกรถเข็น
เออ
เพิ่นเห็นเพิ่นเอง
หล่อแต่ไหนได้ลูกไปติดตามเห็นเด้อลูกเด้อ
เออ
เออ
ฟังหน่อยเว้ย
<laughs> ช่องยังลูกสไตล์ลุยเดี่ยว
สไตล์เดียวว่ะ
สไตล์
อืม
สไตล์ลุยเดี่ยว
เดี๋ยว
เดียว
สายลุยเดียว
สไตล์แล้วเสียงเสียงสำเนียงน้อยปังนะทุกคนจะออกสำเนียงนี่สไตล์ คันนั้นทางอันทางบ้านเฮาสิเอิ้นสไตล์
อันยัง ยัง ก่อนเด้อ
ก็ได้อยู่บ่เฮ้ย
อันนี้ก็เฮ้ย
อันนี้แหละได้อยู่บ่โต
อืมก็พอได้เด้อเฮ้ยกะทางแม่น
พอได้ได้เนาะ เฮ็ดไปเฮ้ยเอ้ยนั่นแหละอาชีพบ้านเฮา
แม่นเฮ็ดไปแล้วเฮ้ย <laughs> อาชีพเฮ้ยอันนี้ก็ได้
อาชีพบ้านเฮา
เออจ้าสิไปเฮ็ดหยังเด้อเฮ้ยอยู่บ้านอยู่เฮือนก็ได้บ่จักทางสิหาสิเฮ็ดเฮ้ย
ได้เป็นรายเดือนบ่เฮ้ย
อันนี้ก็เฮ้ย
ฮะเดี๋ยวสี่ร้อยสิบบาท
พุ่นน่ะว้าเด้อเฮ้ย
สี่ร้อยสิบบาทรู้ตายฮะ
หาใหญ่ไข่มดแดงในสี่ร้อยสิบบาทเฮ้ยเฮ้ยยังได้เลยเนาะ จะอยู่กับไผจ้ะเฮ้ย
อยู่กับลูกกับหลานนี่เลยหลานสองลูกกับสอง
อืมคิดพอสมัยตอนเป็นสาวนะนะ
ม่วนเลยตอนนั้น
ม่วนแต่น้อยเนาะบ่มีความคิดหยัง
แม่น ตอนเป็นผู้สาวมันก็ม่วนแหละ
แม่ม่วงนะลูก ใช้ต่อยมาลูกบักม่วงค่ะ แน่หามาเอาบักม่วง เอ้า ขอบักม่วงแล้ววะบักม่วงข้าบ้านเขาเจ้าละเป็นละพี่น้องเอ้ย บ้านเฮายังบ่ทันละอันนะซ้ำ บักม่วงยังว่าบักม่วงก็ซอบ่ มาอย่างมาหล่อนำได้บักม่วงมากินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านเขาเจ้านะมาบ้านเขาเจ้าก็ได้ บ้านเฮายังบ่มีบักม่วง
หาแนวกินเหาะพี่น้องเลย
เอาไปบักม่วง
เด้นี่ลูกนี่ ที่เจ้าแม่นลงมานี่
โอ้ยนึกว่าเอาหน่วยใหญ่เอาหน่วยน้อย
อุ้ย แตก
เดี๋ยวจะแพ้บักม่วงก็เจ้าบ่ได้ ต่อยเอาต่อยเอา บักม่วงมันผมเนาะ เออ
นั่นแหละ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 อาจารย์ อู้ฟู ฟาดไปฟาดมาก็ยังมาฟาดอันมือกล้องได้ หล่นฉัน หนามือกล้อง ป้าน้องมินนี่พี่น้องอันนี้
ก็กูเหยียบบักม่วง หน่อยน้อยๆแน่ๆมันก็เอาเลยมันหล่นเลยกินแซ่บอยู่เด้อโอ๊ยมันแมงค่ะ มันแมงจะได้
เก็บให้เรียบ
เก็บให้เรียบ หลังจากที่เมียวพาท่านผู้ชมเนาะเลาะบ้านแถวบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะทุกคนเมียวก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่านไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปแล้ว สบายดี บ๊ายบาย